สวัสดีค่ะ อุ๊บแบดมินตันฟันทุกเทคนิคเปิดที่ที่มารับใช้เพื่อนที่รักการตีแบดทุกคนนะคะ วันนี้เนี่ยอูต้องทำเสียงสวยนิดนึงเพราะว่าถ้าเพื่อนๆได้รู้สิ่งนี้เนี่ยในการตีข้างหลังของเพื่อนๆเนี่ยจะสวยจะหล่อจะเท่ระเบิดมากเลยนะคะ ไม่ดีกว่าพูดแบบนี้มันไม่ค่อยสะใจเท่าไหร่ค่ะเพื่อนๆค่ะเอางี้ วันนี้นะอูจะมาบอกเพื่อนเรื่องของการถอยตีถูกหลักนะแล้วคุณนะชนะตลอดเวลาไปเลยเอาเปล่าถ้าเอานะ ไม่เสียเวลาแล้วอูบอกทันทีเลยจ้ะ ยังไงคะ เพื่อนๆรู้หรือเปล่าว่า ถอยยังไงให้ตีให้มันง่ายๆถอยยังไงให้มันมีหลักเพราะส่วนใหญ่เราเองเนี่ยหนึ่งถอยไม่ทันถอยเสียหลักถอยตีไม่ได้ถอยถอยถอยตียังไงก็ตีไม่ได้ถอยดีกว่า ไม่เอา ดีกว่าใช่ปะ มันจะไม่มีทางเกิดเหตุการณ์นี้ได้อีกต่อไปถ้าเพื่อนๆฟังอุนะคะ <coughs> โอเค สิ่งที่เพื่อนๆต้องทำนะคะเพื่อนๆจ๋า คืออูจะอธิบายก่อนว่าในการถอยเนี่ยเพื่อนๆต้องเริ่มจากการถอยก้าวชิดก้าวนะจ๊ะ ขวาชิดซ้ายขวาชิดซ้ายขวาชิดซ้ายนะคะเอาเป็น3ก้าวก่อนก็ได้3ครั้งก่อนก็ได้นะคะทำไมเพราะว่าถ้าเฉียงเฉียงของเพื่อนๆเนี่ย จะสามารถทำให้เพื่อนส่งแรงจากข้างหลังและตีลูก จากข้างหลังทะลุไปข้างหน้าได้โดยเราจะมีวิธีการส่งแรงโอ้ฮะส่งแรงยังไงอะฮะเอางี้ก่อนไม่ต้องพูดถึงการตีแบดคุณดูนักฟุตบอล เห็นไหมเวลานักฟุตบอลเนี่ยเขาจะเตะใช่ไหมคะเขาจะลากขาขวาไปข้างหลังใช่ไหมแรงของขาขวามาจากการบิดสะโพกและส่งลงขาขวาแล้วเตะปั้งเข้าประตูทันทีแต่แบตของเราก็เลียนแบบได้ค่ะเราเอาขาขวาข้างหลังใช่ไหมเราบิดสะโพกนิดนึงแต่เราไม่บิดเอวเยอะนะคะบิดสะโพกแล้วหยุดและดึงแรงขึ้นมาจากสะโพกขึ้นมือนะคะสะโพกขึ้นมือนะลูกอยู่ข้างหน้านะ ปล่อยมือไปข้างหน้าแค่นี้เองคุณก็จะสามารถส่งแรงไปได้แล้วค่ะ ทีนี้ <clears throat> คุณรู้วิธีการแล้วนะว่าทำไมต้องถอยก้าวชิดก้าวนะคะ เพราะว่าคุณจะได้ส่งแรงจากเอวไงขึ้นมือแล้วก็ตีลูกอย่างง่ายๆไงคะทีนี้แถมให้ค่ะ คุณลองนึกดูสมมุติว่าไม้แบตคุณเนี่ยถูกเสียบไว้ข้างหลังเป้นะคะทีนี้เวลาคุณถอยถอยถอยไปเนี่ยคุณมีแรงจากการส่งจากสะโพกใช่ไหมแล้วไม้แบตคุณอยู่ข้างหลังคุณวางไม้แบนไว้ที่หลังนะแล้วคุณดึงไปข้างหน้าอย่างเร็วเลยคุณก็จะมีแรงในการตีข้างหลังอย่างง่ายเข้าใจบอ และถ้า footwork คุณอยากไปพร้อมกันในการอยู่ข้างหลังเนี่ยคุณจะส่งสะโพกหยุดใช่ไหมจะดึงไม้แบตใช่ไหมและอย่าลืมนะลูกแบตให้ลูกแบตอยู่ข้างหน้านะและในระหว่างที่ตีคุณเอาขาขวาไปพร้อมกันเลยพร้อมกับวิ่งแค่นี้เองค่ะคุณก็จะสามารถถอยมีหลักและตีลูกอย่างแรงเร็วใช่ไหม เพราะว่าคุณหนึ่งขาขวาคุณหยุดอยู่ข้างหลังเป็นเฉียงเฉียงถูกไหม และคุณแรงเพราะว่าคุณสามารถส่งสะโพกขึ้นไปหยุดแล้วก็ดึงแรงขึ้นไม้แบตและให้ลูกแบตอยู่ข้างหน้าคุณถือไม้แบตแบบ backpack ข้างหลัง เอาหน้าไว้หลังคุณแล้วคุณก็ปล่อยไม้มาข้างหน้าเลยมันจะเป็นแรงสะบัดง่ายๆเอง และก็ดูผลลัพธ์เลยกันนะคะว่าลูกในการตีข้างหลังเนี่ยมันจะแรงขนาดไหนแต่ว่าเพื่อนอย่าบิดเอวเยอะนะคะเพราะบิดเอวเยอะเนี่ยหน้าไม้มันไม่โดนตรงๆนะคะมันโดนเฉียงๆแล้วไม่แรงให้ไปตรงๆเพิ่มแรงเป็นเส้นตรงนะคะโอเคไหมเพื่อนจ๋าโอเครู้อย่างนี้แล้วก็ไปทำกันทุกคนเลยนะจ๊ะถอยตีถูกหลักชนะตลอดเวลา โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆเลยที่มารับฟังนะคะเรียกเพื่อนๆมาฟังกันเยอะค่ะเพราะว่าสิ่งที่อูพูดเนี่ยบอกเลยว่ามีแต่ประโยชน์นะคะและใครเอาไปทำเนี่ยสนุกสนานเฮฮาปาจิงโกแถมได้แต้มและชนะอยู่แล้วนะคะไปฝึกกันทุกคนเลยขอบคุณที่ติดตามนะคะอูก็มีกำลังใจในการทำคลิปมากเลยก็จะทำต่อไปเรื่อยนะคะเพื่อช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยตีแบดสนุกขึ้นออกกำลังกายได้ดีขึ้นแล้วก็ ตีชนะด้วยเนอะโอเคปะโอเคงั้นก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนเลยบ๊ายบาย